Zillion Innovation สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Nysa Hotel Bangkok Sukhumvit 11 ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่ Nysa Bangkok Hotel Sukhumvit 11 ครับ ซึ่ง Zillion Innovation นะครับเราจะพามาชมนะครับว่าที่เนี่ยเราติดตั้งสวนแนวตั้งนะครับหรือ green wall เนี่ยเข้าไปในแต่ละแบบในแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีบริเวณทั้งหมด 3 โซนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือรอบบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็สวนแนวตั้งบริเวณด้านข้างร้านอาหารนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังโครงการของโรงแรมนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณโซนรอบสระว่ายน้ำนะครับที่ทาง Zillion เนี่ยได้ติดตั้งสวนแนวตั้งเหมือนกันครับ ซึ่งก่อนอันนี้บริเวณนี้ทางโรงแรมเนี่ยไม่ได้มีสวนแนวตั้งไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวเลยนะครับเพราะฉะนั้น Zillion จัดให้ฮะติดตั้งสวนแนวตั้งที่เป็น C Panel Plus ซึ่งสร้างความสวยงามให้กับโรงแรมมากยิ่งขึ้นครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณโซนร้านอาหารนะครับ ซึ่งส่วนแนวตั้งทางด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Zillion Innovation นะครับที่ติดตั้งส่วนแนวตั้งเป็นแบบแผ่นนะครับ C Panel Plus นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องจำกัดเรื่องลวดลายเลยครับ สามารถดีไซน์แบบลวดลายไร้ขีดจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยติดตั้งปั๊บสวยปุ๊บทันทีแน่นอนครับ
สวนแนวตั้งบริเวณร้านอาหาร เราติดตั้งด้วยผลิตภัณฑ์สวนแนวตั้งแบบแผ่น C Panel Plus ครับ ที่มีลักษณะเด่นคือการออกแบบลวดลายต้นไม้อย่างไร้ขีดจำกัด และไม่ต้องใช้ดินในการปลูกเลยครับ สามารถตัดเข้าได้ทุกรูปทรงสบายๆครับ
เห็นไหมครับแบบแผ่นอันนี้ไม่มีดินเลยนะครับ ปลูกโดยไม่ต้องมีดินนะครับ ปลูกได้เลยฮะ สบายสบาย ของดีฮะบอกเลยของดี ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณสวนแนวตั้งด้านหลังโครงการนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณด้านนอกนะครับที่ให้ลูกค้าภายในโรงแรมเนี่ยสามารถเดินออกมาเที่ยวนะครับ มาชมทัศนียภาพสีเขียวหรือสวนแนวตั้งสวยๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่เห็นได้ว่าสวนแนวตั้งตรงจุดนี้จะสูงราวๆเกือบ6 เมตรกว่าเลย แต่ทีม service เราครับสามารถดูแลให้ต้นไม้เนี่ยสวยงามเหมือนดังเดิมได้ครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะตายนะฮะแล้วก็ถามว่าทำไมจุดนี้ถึงได้มาติดตั้งตรงนี้นะครับ เพราะว่า บริเวณด้านหลังของโรงแรมเนี่ยเขาจะมีจุดพวกเครื่องจักรต่างๆ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีสวนแนวตั้งหรือ green wall ตรงนี้เนี่ยสามารถมาปิดบังเพื่อสร้างความสวยงามให้กับโรงแรมมากยิ่งขึ้นได้ครับ
สวนแนวตั้งบริเวณด้านหลังโครงการนะครับ เราติดตั้งด้วยกระถาง Sea Life Wall XR นะครับ ที่มีความแข็งแรงคงทนสูง ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล PP เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ มีขารองรับน้ำหนัก 4 จุด บรรจุวัสดุปลูกได้มากถึง 2.15 ลิตรด้วยกันครับ และยังสามารถกักเก็บน้ำได้มากถึงครึ่งลิตรเลยนะครับ มีช่องระบายน้ำเพื่อป้องกันรากต้นไม้เน่า
ครับวันนี้ก็เต็มอิ่มกันแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าทาง Zillion เนี่ยก็พากันไปเที่ยวหลาย ๆ โซนเลยนะครับ ที่เป็นสวนแนวตั้งสวย ๆ ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม Zillion YouTube Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับของ Zillion นะครับ ใครอยากได้สวนแนวตั้งสวย ๆ เจ๋ง ๆ นะครับ สวยแบบยั่งยืนนะฮะทำถึงทำถึงเนี่ยติดต่อเรามาได้เลยครับ Zillion Innovation ครับ พบกันใหม่ครับ EP หน้าจะไปที่ไหนกันเนี่ยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ